ขอมาก็จ้าถ่ายจ้าถ่าย อ่ะ หนุ่มภูไทย โอ้ย เอวเรามีไหมเนี่ยฮะ
ไม่มีเอว
เออ เข้าชุดไหม
โอเค โอ้โห คนอะไรมัน
ต้นไม่ขึ้นไปเหรอ
หล่อหล่อขนาดนี้วะ
เออใส่แมสไงเห็นแค่ตาก็หล่อแล้วอ่ะ
คนอะไร คนอะไรโคตรหล่อเลย อืม
คนอะไรชมตัวเองเก่งที่สุดเลยชมหนูบ้างดิ
โอ้โห โอ้โหสวยสวยสวย
อืมโอเค
โอ้สวยหุ่นดีนะหุ่นดี หุ่นดีมาก ผิวพรรณดีนะฮะ
โอเค
ขาวขาวผิวพรรณก็ดีดูดิโอ้ติดตามนะติดตาม
เอ้ย ติดตามนะคะติดตามนะคะ
ติดตามติดตามใน IG นะครับเพราะว่าโซละเขาไม่เล่น Facebook นะ
อืม
เล่นแต่ IG
เดี๋ยวว่าจะสมัคร Facebook แล้วก็เปิด YouTube ช่อง YouTube แหละ
อ๋อโอเคแล้วมา collab กับพี่นะ
เออ collab กับพี่ได้ข่าวว่า
เออมา collab
TikTok กำลังเป็นดาวอยู่นี่
อ๋อ
จก
สู้
จกจกปลาร้าแดกอะ
สู้แบบโซละไม่ได้โอ้โหแบบ
<laughs>
feed นี่เด้งแบบ
เอางี้เ
เด้งแบบเด้งขึ้นมาเลย
ราดีคนคนละแพลตฟอร์มแล้วกันเออ
ใช่ไหม ของพี่จะเป็นสไตล์กินจุกินแบบอาหารอีสาน
อืมของหนูก็ขายขำขายสวยเออ
นะ อ๋อขายขำขายสวยแล้วก็ใส่บิกินี่เดิน เดินไปเดินไปเดินไปเดินที่ทะเลใช่ไหม
โอ้ยก็นิดนึงนิดนึง
ติด ติดตามได้คือแบบโอ้โห บิกินี่แบบทุกสีมีทุกสี
อืม <laughs>
ซูมดูทุกอนูนะครับใครอยาก ดูโซระใส่บิกินี่ก็ให้ไปติดตาม IG โซระได้นะครับผมสำหรับพี่ต้นกับพี่ต้นติดตามอยู่ติดตามตลอด
ต้นดูอะไร <laughs> โอเคบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ของกินเยอะไหมไปที่นู่นเป็นไงโซระ
เยอะค่ะพุงใหญ่เลยดูดิ
ฮะ
ยังมาเซีย ได้ปะ
เป็นไงขึ้นเขา
อุ้ย
ดีไหม
ขึ้นเขาดีเสมอ
ถอดเสื้อถอดเสื้อกันทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่พี่ไปมีลาย
ใช่ผู้หญิงก็ถอด
อ๋อเหรอ
ใช่ทั้งบน
โอ้โห
พี่ไปเขามีลายอะไรนะโดนตัวอะไรกัดก็ไม่รู้นะเป็นแบบ
ทั้งล่างเลย เออเป็นเหมือน
เหรอ
เป็นปื้นๆอ่ะ
รอยอะไรเหมือนสัตว์ดูดตามเต็มอกอ่ะ
อ๋อใช่ไหมใช่ไหม
เหมือนโดนทากดูดอะ
เออ
อื
feel นั้น
ม
จริงน้องเอิงก็คือล้มคว่ำ
เหรอ
ตูดตอน
เหรอ
เดินเขา
นอนทับ
ไม้ติดถอย
อ๋อ
ไปไปไหนอะ
เลย
โอเค
เออ
นมกินอยู่
แล้วพี่ต้นล่ะเป็นไงเหนื่อยไหม
แล้วแม ท
ฮะโอ้โหสนุกดีสนุกดี
ของกินเยอะปะ
ของกินก็เยอะ
สาวเยอะไหม
อ่าฮะ
แมทกูอยู่ไหน
สาวเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> ส่วนมากจะไปไหว้พระทำบุญซะส่วนใหญ่
โซล่าอยู่นี่ก่อน ก่อนไปหยิบแมส ก่อน
โอเค <laughs> เป็นยังไงบ้างไปเที่ยวภาคเหนือ
ใครไปเที่ยวภาคเหนือ
ฮะ อ๋อเป็นที่ไปมานะเป็นไงบ้างดีไหม
ดีค่ะดีมาก
ฮะ ดีไหม อากาศ อากาศเย็นไหม
อากาศไม่ค่อยเย็นเพราะว่าไปเดือนตุลาค่ะไปช่วงเทศกาลลอยกระทง
อ๋อ ร้อน ร้อนใช่ไหม
ไม่ค่อยร้อนไปฝนต้นหนาว
อ๋อไปฝนต้นหนาว
ใช่อากาศ